Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the gotta keep the gotta keep the flame on.
Gotta keep the flame on.
มาจัดให้คุณผู้ชมเลยครับวันนี้นาทีทองนะครับกับเจ้าคันนี้ Volvo X C90 รหัสคืออะไรนะน้องพัน
สองจุดเก้า ทีครับ
สองจุดเก้า ที
ก็คือเป็นเครื่องเบนซินหกสูบ
นะครับ อ่า
เทอร์โบ
ใช่
ใช่มี moonroof เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะครับแล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าดูให้จบคลิปก็พอวันนี้เซลล์ให้จัดให้กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยจริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้เนี่ยห่างหายกันไปเนี่ยคือจริงๆมีการติดจองเอาไว้จะมีคนเอาอัลฟาโรมิโอมา
ใช่ ใช่
turn
ครับ
แต่ตอนนี้ทางเขาไม่ได้สะดวกในการที่จะเอ่อเพิ่มเงินและอาจจะมีสะดุดทางธุรกิจนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ผมจัดให้คุณผู้ชมเลย
ครับ
นะครับลดให้ไปสามหมื่น
โอ้โห
โอเคไหม
เราเราใจเลยทีเดียว
อ่านี่นะฮะให้ดูภายในก่อน
นี่ดูพวงมาลัยนะครับผมสภาพสวยๆเลย
อ่า
อ่ะพวงมาลัยฟังก์ชันไปก่อนแล้วกันนะ
multifunction ยังใช้ได้นะ
นี่ นี่นะอันนี้ผมเพิ่มมาที่มือนะเดี๋ยวขอลดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
อ่าเป็นไง อ่า อ่าก็ให้คุณผู้ชมได้ดูมันก็จะมีวิทยุจาก Pioneer เป็นจอ pop-up มานะครับดูสภาพภายในนะครับ
ใช่ นี่สวยๆนะตรงนี้ติดชัดๆเลยแล้วก็ปุ่มตรงนี้ไม่มีลอกนะครับผม
อ่า สิต้องบอกคุณผู้ชมว่า feel เหมือนนั่งเมฆ
ใช่
นะครับ
คือมันเป็น Suv ที่ถือว่าเป็น Suv ไซส์ใหญ่เลยนะ
ใช่
แล้วแบบช่วงล่างมันเนี่ยบอกได้เลยว่าแบบโหว่ามันนิ่มอ่ะ
ใช่
นิ่มแบบนิ่มนวลเลยอะ
คือใช้งานดี
ใช่
คันนี้เนี่ยบางวันผมก็ขับกลับบ้าน
ใช่
นะครับใช้งานอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ
รู้สึกว่าลูกพี่จะใช้วอลโว่ติดใจจนไปซื้อวอลโว่แล้วเนี่ย
ผมใช้ Volvo จนติดใจและขายโฟล์คก๊อฟไปซื้อ Volvo นะครับแต่ที่ซื้อมาเป็นตัวเขาเรียกว่า <coughs> วี หกสิบ
ครับ
นะครับอ่าให้ดูด้านหลังนะครับคุณผู้ชมดูเธอสินี่คือภายในดำนะฮะจอด้านหลังมีจะลิงก์กับจอด้านหน้า
ครับ
ก็จะมีลอกๆหน่อยนะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยสามารถให้ร้านก็ทำได้แต่ทางร้านไม่ทำให้นะครับก็คือเป็นการลอกฟิล์มออก
ใช่
นะครับเปลี่ยนฟิล์มใหม่ด้านนี้ก็มีนะฮะ ครบๆนะครับ เพราะว่ารถ สามหมื่น บาทคงไม่ทำอะไรให้แล้ว นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นตัว control
ครับผม
นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ย อาอยากฟังแบบแยก เราก็เสียบ
headphone ตัวเองเข้าไป
headphone เข้าไป
ครับ
นะครับ ด้านหลังเก็บของและสัมภาระได้เยอะ นะครับ คันนี้ขับสี่แบบ full time
ใช่ เดี๋ยวเอาขออนุญาตในพี่ก๊อฟก่อนที่เราจะทดสอบความเร็วหรือเครื่องยนต์เกียร์
อ่า อ่า
ผมอยากให้ดูอย่างหนึ่งของ Volvo
อ่า
ผมว่ามันเป็นอะไรที่สำหรับผมมีลูกเล็กนะ ผมว่าระบบของเขาอันเนี้ยมัน perfect นะ
อ่า
เดี๋ยวพี่ดูนะ เดี๋ยวผมขอจอดแป๊บนึง
ทุกชีวิตปลอดภัย
ใช่
บนวอลโว่
ปุ๊บนั่นนี่ที่ผมจอดนะ
นะครับ
พี่ก๊อฟสังเกตตรงกลอนประตูนะ
อ่าไหนนะ
อ่ะ อ่ะอันนี้ล็อกอยู่นะ
ไหน อ่า
พี่ก๊อฟลองเปิดประตู
เปิดประตูปึ๊บ
เห็นไหมนี่คือเราล็อกรถมันเปิดได้ พี่ก๊อฟลองเปิดออกไปเลย
เปิดอ่ะ
อ่ะพี่ก๊อฟปิด
อ่าปิด
อันนี้คือการล็อกรถธรรมดา แต่
อ่าฮะ
Volvo เขาจะมีอยู่ปุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าล็อกเด็ก
อ่า
ผมกดปั๊บพี่ก๊อฟลองกดเปิด
ก็คือเป็นปุ่มแยกโดยเฉพาะ
แล้วพี่ก๊อฟก็จะเปิดไม่ได้
อ่าเปิดไม่ได้
เห็นไหมทั้งๆที่กรตัวนั้นยังเปิดอยู่นะ
เปิดไม่ได้ อ่าก่อนเปิดอยู่
ใช่อ่ะเดี๋ยวผมปลดปลดเด็กออก
อ๋อ
พี่ก๊อฟ
คือหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยล็อกเด็กรถอะไรก็มีใช่แต่ว่าของ
ใช่
Volvo เนี่ยเขาจะเป็น
control ได้จากข้างหน้าเลย
ปุ่มแยก control จากด้านหน้าได้เลย
อยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนเกียร์ให้ อยู่ตรงนี้เห็นไหม
อ่าเห็นไหม เห็นไหม
อ่ะอันนี้มันดับอยู่นะ ผมกดป๊อก อันนี้พี่ก๊อฟจะเปิดไม่ได้
อ่า อ่า เห็นไหม
พอผมกดป๊อกเปิดพี่ก๊อฟลองเปิด
โดยที่ล็อกเนี่ยเขาก็ยังอยู่ที่เดิม
ใช่
ตอนนี้ล็อกอยู่ที่เดิมนะคุณผู้ชม ปิดปุ๊บ อ่ากดอีกทีนึง
ใช่ อันนี้กดล็อกรถธรรมดานะ
อ่า
อันนี้คือการล็อกรถธรรมดา แต่พี่ก๊อฟเปิดได้เพราะเราไม่ได้ล็อกเด็ก
อ่า อ่า
เห็นไหม
อ่าไม่ได้ล็อกเด็ก
มันเป็นระบบล็อกที่แยกกัน
ใช่ ก็คือเขาแยกกันโดยสิ้นเชิง
ผม ใช่สำหรับใครมีคาร์ซีทเด็กข้างหลังเนอะแล้วแบบกลัวเด็กจะซนวุ่นวาย
อ่า อ่า
บางทีอย่างรถญี่ปุ่นทั่วไปก็มีแหละ แต่คุณต้องเปิดประตูแล้วอ้อมไปกดข้างนอก
อ่า
แต่อันนี้คุณสามารถสั่งจากด้านหน้าปึ๊กก็ล็อกเลย
ล็อกเลย
ใช่ ก็สะดวกมาก
โอเค นะครับ
เนี่ยคือแบบสำหรับคนที่มีครอบครัวนะ ผมอยากนำเสนออุปกรณ์นี้มากเลย
ใช่ เท้าแขนทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่
แล้วก็แอร์เสาของเธอก็ยังอยู่นะครับ ดูสิ ทั้งสองเสา เย็นฉ่ำแน่นอน
ใช่
นะครับ อ่ะเดี๋ยว test เรื่องการขับขี่ให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะครับ
ได้เลย สักครู่นะครับผม
แผงเธอด้านหน้าดูสิ ปุ่มอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวขอเริ่มจาก kick down เลย
อ่ะ พลังเหลือร้าย โอ้โห
โอ้โห
เป็นไง
ฟิวมีเสียงเทอร์โบด้วยเมื่อกี้
ใช่
ก็คือไม่แกะที่ผมกดเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนขอเก็บ
อ่ะ
Tiptronic ก่อนดีกว่า
อ่ะ
จะได้ทีเดียวปึ๊บปึ๊บอันนี้คือสี่นะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลงขอลงสาม
อ่า
อ่าสองได้อยู่สองอันนี้ไปที่สองนะครับผม
ครับ
ขับเพิ่มเป็นสาม
อ่า
สี่ เดี๋ยวนะความเร็วไม่ถึง
อ่า
อ่ะห้าครับผม
ครบนะครับ
ก็เข้าปกติครับผม
อ่า ก็คือ Tiptronic ทุกอย่างใช้ได้สมบูรณ์
ใช่
นะครับนี่คือความนิ่มนวลของเขาเรากำลังจะจ้ำคอสะพานกล้องตัวนี้ที่ผมใช้อยู่ไม่มีกันสั่น
ใช่
นะคุณผู้ชม ระบบมือล้วนๆอ่า
ดูนะ นี่นุ่มๆนะ
เห็นไหม
นี่ก็ลงนุ่มๆเลย
ใช่อ่ะพูดถึงเครื่องเกียร์ช่วงล่าง
ก็เครื่องเมื่อกี้อัตราเร่งบอกเลยว่าสมบูรณ์แน่นอนก็คือแบบกดปูดปาดเลย
ครับ
แล้วก็เกียร์จังหวะที่ใช้ kick down ธรรมดาเมื่อกี้ก็คือเปลี่ยนนิ่ม
อ่า
ส่วน Tiptronic อ่ะเมื่อกี้ผมพูดผิดคือมันมีรุ่นนี้มันจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่
อ่า
เมื่อกี้ไม่ได้เข้าห้านะก็คือมีแค่สี่ speed นะรุ่นนี้
อ่าอ่า
ก็คือเข้าได้สี่ปกติ
เข้าสีได้ปกติ
พอเราใช่พอกลับมาก็เป็น D เหมือนเดิมครับผม
โอเคจัดไปเป็นไงรถแบบนี้พอจะพาไปเจอพ่อตาได้ไหม
ได้ครับ
ฮะ
ชอบตรงมีล็อกเด็กนี่แหละพี่
อ้าว
ดูเป็นคนรักครอบครัว
ล็อกเด็กนี่คือไม่ได้เด็กทารกนะ โอ้โหคุณนี่มันสุดยอดเลย
เอาไว้ล็อกเด็กๆพี่
เอาไว้ล็อกเด็กๆไม่ให้ลงจากรถ
เนี่ย อ่า
อ่ะเมื่อกี้เราไม่ได้เปิดนี้ให้ดู
จัดไปนี่มูลลบใช้งานได้ปกตินะครับ
ใช้ได้ปกตินะครับผม
เห็นไหม
ลื่นๆเลย
ลื่นๆนะ
ปิดปึ๊บเข้ามา
อ่าสำหรับคุณผู้ชมช่วงนี้นะครับ
แล้วก็ นี่กระดกได้
เขาจะคลายล็อกดาวน์แล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถขับเที่ยวต่างจังหวัดทุกอย่างได้แบบฟินนะครับ
ใช่
อ่า ครบครบไหนอุ้มลองปิดฐานด้านบนดูหน่อย เห็นไหม
สำหรับบางคนที่แบบไม่ชอบนะก็คืออันนี้ก็เหมือนรถที่ไม่มีตัว moonroof เลยก็ทึบปกติ
ใช่
แต่สำหรับอย่างบางคนเนี้ยไปเที่ยวป่าเขาขึ้นเหนือ อยากรับลมอากาศดีๆก็เปิดออกรับแสงอยากรับลมมากกว่านั้นก็เปิดเลย
อ่า จัดไปเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเดินชมสภาพภายนอกกันเลยดีกว่า
ครับ
มาเลยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับเดินชมสภาพภายนอกของเจ้า Volvo นะครับ X C เก้าศูนย์ T หก
ครับผม
ปี สองพันห้า
ครับ
ขับ สี่ แบบ full time กัน
ใช่
นะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยดีกว่า
นี่ขอโลโก้กระจังหน้าเขาเลยเอกลักษณ์ของ
นะฮะ อ่า
Volvo ทุกวันนี้ก็ยังเป็นลายคาดอย่างนี้แหละ
ใช่
ก็ดูสวยงามนะครับผมสภาพกันชนเอ้ยกระจังหน้าไม่มีแตกหักนะ
อ่า
สวยเลยแล้วก็ทะเบียนอันนี้ก็เป็นทะเบียนตรงปีตรงรุ่นของเขา
อ่า
ก็ยังไม่ได้ถูกไปเปลี่ยนเป็นหมวดใหม่อะไรนะครับผม
ครับ
แล้วก็สภาพไฟหน้าสวยงามนะไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผมใสเลยไม่เหลืองนะแล้วก็ตรงนี้เป็นตัวสีระเบิดเขาที่เอาไว้กันรอยกันรอยหินกระแทกอะไรอย่างนี้ก็ยังถือว่าสภาพสวยนะครับผม
อ่า ใช่ อ่าแล้วคุณผู้ชมได้รถคันนี้เป็นสีดำ
ใช่
ซึ่งบอกเลยว่าขรึมมาก
ใช่
และดูดีมีบารมีมากนะครับ
ใช่แล้วก็สีบางๆด้วยนี่
ดูยังไงก็ยังไม่ตกยุคสำหรับ
ใช่
X C เก้าสิบนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวใหม่ๆเขาก็ผลิตมาเรื่อยๆนะอุ้ม
ครับผมแล้วก็อัน ใช่แต่รุ่นใหม่ๆก็ยังทรงท้ายทรงอะไรก็ยังคล้ายเดิมนะ
ใช่ คล้ายเดิมอยู่
ใช่ครับผมแล้วก็นี่ล้อเดิมของเขานะครับเป็นขอบสิบแปดนะแล้วก็ได้เป็นยงยางโยโกฮาม่าตัว
อ่า
Geolandar ด้วยนะครับผมสภาพสวยๆเลยดอกยังเยอะๆอยู่นะ
จัดไป
แล้วก็นี่กระจกข้างนะครับผมเป็นแบบสีด้านนะ ก็คือแบบสีระเบิดกันริ้วรอยนะครับผม
อ่า แล้วก็สีของกระจกของเขา
นี่เขียว
นะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นสีอมเขียวจากโรงงาน
เขียวแบบยูโรสไตล์เลยทีเดียว
ใช่นะครับ
ครับผม แล้วก็นี่นะสีตัวถังตรงนี้ก็สวยงามนะครับ
อ่า
ชายล่างนี่ก็เป็นแบบสีด้านเหมือนกันนะ ก็คือเอาไว้กันริ้วรอยหินดีดอะไรอย่างนี้
อ่า
สำหรับรถสไตล์นี้เหมาะมาก
ครับ
แล้วก็นี่ครับสีตัวถังฝั่งนี้สวยงามเช่นกันนะครับ
อ่า
ตรงกันรอยหลังก็สภาพสวยนะยังอยู่ครบเลย ไม่มีหลุดหายไปไหนนะครับผม ยางหลังก็เป็นยางโยโกฮาม่าเหมือนกันครับผม
ก็คือต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่เป็นสภาพเดิม
ใช่
และก็เดิมๆทั้งหมดทุกอย่างเลย
ใช่ครับผม
นะครับ
นี่กันชนหลังก็ขอเริ่มที่ตัวกันชนกันรอยสีระเบิดกันรอยก็นี่เห็นไหมสภาพสวยๆเลย
สีระเบิด อ่า อ่าโลโก้อยู่ครบนะ
แล้วก็นี่เซ็น โลโก้ X C เก้าสิบ T หก เอดับเบิลยู
อ่า
ดี ก็คือ auto อ่าวิวได้
อ่าฮะ
กับสีออโต้นะครับผม แล้วก็นี่กันชนเอ้ยไม่ใช่ขอโทษเซ็นเซอร์ถอยสี่จุดอยู่ครบๆเลยแล้วก็ตัวแผ่นกันรอยนี้ก็ยังอยู่นะสีเงิน
อ่า ครับ
ครับผมอ่ะ
ดูสิเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูไฟท้ายก่อน
อ่ะ
นะฮะ
นี่เป็นทรงแบบบาร์ตั้งนะ ก็คือไม่มีแตกหักนะครับผมสภาพสวยๆใสๆเลย
เห็นไหม สวยจริง
สองข้างนะไม่ใช่ข้างเดียวนะ ฝั่งนี้ก็สวยนะครับผม
ดูเฟอร์สิ
สภาพสวยๆเลย
อ่าเป็นไงล่ะ
ครับผม
นะฮะแล้วก็ด้านบนเนี่ย
มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่นี่ แล้วก็มีสไปเลอร์น้อยๆอยู่อย่างนี้
ครบ ปัดหลังก็ยังอยู่ครับ
ใช่ครับนี่อยู่ปกติเลย
จัดไปฮะเปิดด้านหลังให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ขอโทษครับรถล็อกอยู่
นะฮะ คุณนี่ลืมหน้าลืมหลังตลอดเลยเนี่ยฮะ ตายละอ่า
อ่ะนี่ เริ่มงงเริ่มงง
อ่า
นี่นะครับ อันนี้คือ อันนี้เราพับไว้
อ่า
มันจะมีที่นั่งเพิ่มมาอีกที่หนึ่งก่อน แต่ว่าเดี๋ยวขอเอานี้ลงก่อนผมจะได้เอื้อมง่ายๆ
อ่า
นี่ คือตรงนี้ที่ผมเคยบอกไปว่าผมชอบมากเพราะการที่ยื่นออกมาอย่างนี้มันก็แบบเขาเรียกว่าอะไร
อ่าฮะ
เวลาเราเอาขึ้นของก็ง่ายเพราะเวลามีของกันตกเงี้ยมันก็จะกันตกได้
อ่า แล้วก็นั่งท้ายกระบะก็ง่าย
ใช่
จริงๆรถ Volvo X C เก้าสิบ เนี่ยวันไหนฝนตกเนี่ยตอนนี้เราใช้เป็นรถ Rolling
rolling
ใช่
ผู้ชมถ้าผู้ชมสังเกตดีๆอาจจะจับภาพได้นะเพราะการ
นะ
rolling มอเตอร์ไซค์กับ rolling รถยนต์อย่างนี้มันจะตาภาพต่างกัน
ใช่
ถ้า rolling อันนี้นะภาพปุยนุ่นเลยภาพนิ่มเชียว
อ่า ใช่ อ่าเดี๋ยวให้ดูนี่คือสำหรับหลายๆคนนะตอนนี้เนี่ยคือหลายๆคนอาจจะแบบนอนในรถ
อ่ะ ครับ ใช่
camping camper ต่างๆก็สามารถนอนได้เดี๋ยวอุ้มพับลงไปก่อน
อ่ะเอาลงมา
ให้คุณผู้ชมได้ดูความกว้างความความกว้างก่อนนะครับอ่า ดูเธอสิ กว้างไหม
นี่
เห็นไหม
อ่ะนั่งได้
ปิกนิกได้แต่สำหรับถ้าเป็นคนตัวสูงตัวยาวแบบอุ้มผมว่านอนไม่น่าได้
ใช่ ใช่ ก็เราไซส์สักร้อยหกสิบกว่าน่าได้ร้อยเจ็ดสิบนิดๆอะไรอย่างงี้
นะ ใช่ นะฮะ นี่เห็นไหมที่วางแก้ว
นี่เกตอย่างนี้
อยู่ครบนะ
มีเกตอย่างนี้ วางแก้ว วางแก้ว ปรับลมพัดลมอยู่ตรงนี้
อ่า อ่าอ๋อตรงนั้นปรับได้อีกเหรอ
แล้วก็ belt นี่มีพัดลมปรับอย่างนี้
อ๋อ
นี่แล้วก็ตัวของเวลาเขาเวลาเวลาวางของ นี่เวลารัดจะมีสี่มุม
อ่าฮะ
นี่ อยู่นี่ ก็นี่ครบๆแล้วฝั่งนี้ก็ที่วางแก้ว
ครบ
ที่วางแก้ว แล้วก็ที่วางของ
อ่ะเดี๋ยวจะพับเบาะขึ้นให้กับคุณผู้ชมได้ดู
ใช่แล้วนี่เนี่ยอีกหนึ่งชี้นี่มีรูจุดบุหรี่อย่างนี้ด้วย
อ่า
เสือไปแคมปิ้งแล้วอยากต่อไฟ outlet ด้านหลัง
ก็ต่อได้
ใช่
นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะเป็นครอบครัวใหญ่
นี่เอาขึ้นมา
คิดว่ารถคันนี้นะครับสามารถนั่งได้นี่ก็คือเบาะหลังซึ่งจะบอกว่าเด็กๆนั่งได้นะ
ใช่
อ่า
นี่
เห็นไหม
นั่งได้ แล้วเอาขึ้นอย่างนี้
อ่า
นี่ แล้วเดี๋ยวพนักตัวรองนั่ง เดี๋ยวไปให้ดูข้างใน
โอเค นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านข้างฝั่งนี้อีกนะคุณผู้ชม ดูเธอสิเธอใหญ่ไหม
ใช่
ดูดิอุ้มลองยืนเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้ดูเลย
โอ้นี่ผมสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะ
ดูดิ
รถเกือบมิดหัว
ใหญ่นะ
ใช่ คือถ้าเทียบจริงๆ
อ่า
ผมว่าถ้าเทียบกับโตโยต้านี่เป็นไซส์ของ Land Cruiser นะ
ใช่
เพราะมันไม่ใช่แบบไซส์ Fortuner นะ มันไซส์ที่แบบใหญ่กว่า Fortuner ขึ้นไปอ่ะ
ใช
เป็นป่ระมาณ Land Cruiser ได้เลย แล้วก็นี่สีฝั่งนี้เห็นไหมสะท้อนแดดเลย
อ่า
ก็สีดำสวยๆนะครับผม
ใช่ นะครับตัว roof rack ก็ยังอยู่
อ่าตัวนี้นี่นี่ตัวเล็กนี่เห็นไหมเดิมโรงงาน แข็งแรงมากโหนให้ดูเลยเนี่ย
ครบ
โหแข็งแรงมากไปติด
นะฮะ
rack รับน้ำหนักก็ได้อีกพอสมควรเลย
ใช่
นี่ตัวกันรอยตรงนี้ก็สวยงามนะครับผมกันหินดีดตรงนี้นะ
ตรงนี้ก็อาจจะเลอะหน่อยเพราะเมื่อกี้ลุยน้ำกันมานะครับ
ใช่ ช่วงนี้ฝนตกทุกวัน
ใช่
ครับผมนี่ก็ไฟหน้าฝั่งนี้นะ ก็สภาพสวยงามไม่แตกหักนะครับผม
ครับอ่าเดี๋ยวเราจะเปิดให้คุณผู้ชมได้ชมห้องเครื่องกันเลย นะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับคุณผู้ชมครับอ่า เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดู
เดี๋ยวนะ เปิดตรงไหนแล้วเนี่ย
เปิดได้ไหม
เดี๋ยวจำไม่ได้
เดี๋ยวนะ
น้องพัน
เปิดยังไงเนี่ยคันนี้เออ
ตอนนี้นี่นี่เจอแล้ว ลิ้นอยู่ข้างๆ
อ่า
เปิดหลายคันจำไม่ได้
อ่า โอเคดูห้องเครื่องกันนะครับ
อ่าน้องห้องคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ ก็คือเขาจะเป็นแบบหกสูบเรียงอย่างนี้ สองพันเก้าร้อยซีซีเทอร์โบ
ครับ
มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่ารุ่นนี้รถใหญ่ขนาดนี้แต่ทำไมมันมีแค่สี่ speed
ครับ
เพราะด้วยความที่ว่าเครื่องเขายาวมาก มันก็เลยไปเบียดบล็อกห้องเกียร์
ครับ
รุ่นนี้เขาก็เลยออกแบบมาให้เหลือแค่สี่ speed ไป
อ่า
อ่าก็ สภาพสมบูรณ์นะครับ เครื่องยนต์ของเราก็ใสๆเลย
แห้งๆดูเธอสิ
อ่ะ
ดูเธอสิ
นี่ไม่มีเยิ้มนะครับผม
จัดไปติดเครื่องให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยครับ
อ่ะได้เลยครับผม
อ่า นี่คือเสียงเครื่องเดิมจากโรงงานของเขานะครับคุณผู้ชมครับ
นิ่งๆเลยครับผม
นิ่งๆนะครับไม่มีสั่น
ใช่
จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
อ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงเทอร์โบหน่อย
อ่า จัดไป นะ อ๋อ นะครับเสียงเทอร์โบก็ยังมีอยู่บ้างเล็กน้อยไม่ได้เยอะมากแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าสัตว์จริงๆเทอร์โบสามารถแต่งได้นะ
ใช่ ใช่ไปโมต่อได้ครับเพราะนี่
ก็จะให้ดังฟิวกว่านี้ก็ได้
ใช่เพราะเทอร์โบมันอยู่ด้านหลังนี้นี่ท่อเข้าไป
นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเดินชมสภาพภายในกันเลยดีกว่า ภายในครับเริ่มจากแผงประตูนะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับคุณผู้ชม
อ่าครับผมนี่ก็สภาพหนังตรงนี้นะ สภาพสวยเลยชัดๆนะครับผมมือเปิดตรงนี้ก็ยังสภาพสมบูรณ์นะครับ ช่องแล้วก็ช่องลำโพงไม่มีแตกหักนะหนังประตูสมบูรณ์เลย
ครับ อ่า
ครับผมอ่าดูกระจกไฟฟ้านะครับผมลง ลื่นๆเลยครับผมขึ้น ลื่นๆเช่นกันนะครับผม
อ่า
อ่า
ครบนะครับ กระจกมองข้างครับ
ผมมองข้างของไฟฟ้านะครับ
อ่า
ซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับ แบบนี้ใช้ได้หมดนะครับ
อ่า ครับ อ่ะ เบาะนั่งนะครับ ฝั่งคนนั่งดูสิ ต้องบอกคุณผู้ชมว่ายังอยู่ในสภาพที่สวยงาม อันนี้อาจจะมีคราบนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจัดการให้
ใช่ครับผมแต่ก็สภาพโดยรวมสมบูรณ์นะไม่มีขาดนะครับผมเส้นลายเส้นได้ชัดๆนะครับผม
นะครับอ่า ใช่ครับ อ่า นะครับ
นี่สภาพหนังก็สวยๆอยู่นะ
แล้วต้องบอกว่าอันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วย
แล้ว ใช่แล้วเอกลักษณ์ของ
นะ
Volvo นะครับก็จะเป็นหมอนทรงนี้
ครับ
มันอาจจะปรับอะไรไม่ได้เพราะว่าด้วย Volvo เขาเน้นความปลอดภัย
อ่าฮะ
เวลาเรากระแทกหัดด้านจากด้านหลังอะครับหมอนหมอนรองคอแบบนี้เขาให้เหตุผลว่ามันจะช่วย
อ่า
support ต้นคอ
ก็คือทำให้คอไม่หัก
ใช่เวลาเราชนด้านหลังแรงๆใช่
แต่ไม่ชนดีกว่า นะ อ่ะ
แต่เขามีไว้เพื่อความปลอดภัยนะ
อ่ะระบบไฟฟ้าครับมา
อ่า
เริ่มจากเดินหน้าก่อนครับ ถอยหลัง ยกขึ้น ลง แล้วก็พนักพิงนะครับอ่า
ขึ้นได้ครับ
ปรับได้หมดนะครับนี่ ใช้งานได้ครบๆเลยครับ
ครบนะครับ อ่า คอนโซลครับ
ต่อที่คอนโซลนะครับนี่ดูสภาพคอนโซลบอกได้เลยว่าสวยมากเห็นไหมเส้นลายหนังตรงนี้ชัดๆเลยนะครับผมไม่มีแตกไม่มีแบบลายงาอะไรนะแล้วก็ลื่นๆเลยครับผมไม่เหนียวเหนอะหนะนะสภาพสมบูรณ์เลยแล้วก็ตรงนี้เป็นจริงๆมันจะเป็นช่องพลาสติกใช่ไหมเขาก็ใช้เป็นตัวพลาสติกแบบ
ครับ อ่า
built-in อ่ะ
อ่า
สำหรับใส่จอ pop-up เข้าไปได้
อ่า
ก็ดูไม่ได้เคอะเขินเลยนะก็ดูแบบเหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับรถไปเลยแบบเดิมๆเลย
เหมือนมาจากโรงงานเลยเนาะ
ใช่แบบสวยนะครับผมไม่แบบไม่ได้แบบเพเยออะไรมา
ดีไซน์ดี
ใช่แล้วก็ดูช่องแอร์นะครับสวยๆเลยเห็นไหมปุ่มตรงนี้สวยๆนะครับผม
อ่า
แล้วก็ตัวตรงช่องวิทยุตรงนี้ก็ปุ่มไม่ลอกนะนี่ช่องตรงบอกวิทยุก็ยังติดปกติเลย
อ่า ที่มันดูสั่นๆเนี่ยคือสัญญาณกล้องรบกวนอยู่นะคุณผู้ชม
ใช่
นะครับ
อ่านี่อันนี้ก็เปิดได้
โอ้โหเครื่องเสียงดีขอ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 
ใช้งานได้ปกติคือจะบอกว่าเครื่องเสียง
ขออีกหน่อยเออ
เสียงมันดีมากอ่ะ
ดูสิ
ได้มีเธอหัวใจมัน
เออได้
คือเสียงมันดีเลยนะ
ดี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 
ใช่แล้วก็นี่นะพวกปุ่มเราครบนะครับไม่ลอกนะแล้วก็ปุ่ม control ทุกอย่างอย่างนี้ก็เป็นคือจริงๆอันนี้เขาเป็น
นะ อ่า
Air Auto นะมันมีปุ่ม
อ่า
auto แต่แค่มันไม่ได้เป็นแสดงค่าอุณหภูมิแบบดิจิตอล
อ่า
มันจะเป็นแบบอนาล็อกนี้อยู่
อ่า
ครับผมก็จะใช้งานได้ปกตินะแล้วก็ปิดแอร์หลังได้ตัว park sensor ถอยหลังที่เป็นสี่จุดเมื่อกี้ก็ปิดได้
อ่า
แล้วก็อันนี้ที่เราผมลองให้ดูไปว่าเป็นล็อกเด็ก
ล็อกเด็ก
อันนี้ก็พับกระจกเมื่อกี้ไม่ได้กดให้ชมเดี๋ยวตอนฝั่งนู้นให้ชมก็ได้
อ่า อ่าอ่ากดอ่ะกดเลย
อ่ะกดให้ดูเลยก็ได้เนี่ย
กดเลย อ่ะ
นี่
เห็นไหม
ก็คือมันพับได้นะ
ขับได้ปกติครับ
มันอยู่ตรงนี้นะ
อ่าระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้
ครับ เกียร์ออโต้แล้วก็เป็นแบบแบบเป็น manual ได้นะครับเป็น Tiptronic ได้
ใช่ครับ
แล้วก็หมวดเกียร์สำหรับเวลาแบบถ้าเมืองนอกหิมะกันลื่นแบบถนนลื่นไถลบ้านเราก็ฝนตกหนักก็ใช้ได้
อ่า อ่า
นี่แล้วก็ตรงนี้ที่วางแก้วนะครับผมตรงนี้ก็เป็นที่เคบุหรี่ออกมาได้ถ้าใครไม่ได้ใช้บุหรี่
อ่า
เขาเรียกอะไรไม่ได้มีที่เก็บบุหรี่อะไรก็เอาไว้วางแก้ว
อ่า
แต่สำหรับใครแบบอ่าสูบบุหรี่ในรถก็วางไว้เอาไว้เคียงนี้
ก็อย่าไปสูบเลยนะฮะ
ใช่
โอเคเปิดต่อ
แล้วก็ นี่เก๊ก็มีชั้นนี้นะแล้วก็ชั้นนี้นี่อยู่ครบนะครับ
โอ้โหอยู่ครบไม่แตกหักเลย
ใช่ มีรีโมทมาให้ด้วย
นะฮะ รีโมทก็มี
ใช่
นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันเลยดีกว่า
ครับผม
ฝั่งคนขับนะครับคุณผู้ชมครับนี่เลย <coughs> แผงประตูอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับคุณผู้ชมภายในสีดำนะครับตัดด้วยทีมสีบอล
อืม ใช่ครับผม
สีเงินนะครับปุ่มไม่มีลอกเลย
ใช่
นะครับ
ช่องลำโพงก็ไม่แตกหักนะ
ใช่ครับจัด
เลย
ไฟฟ้าครับ
ไปครับไฟฟ้าครับ
อ่ะลงครับ ขึ้นครับ ลื่นๆเลยนะครับ มาต่อที่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ
อ่า
ทางขวาครับ ซ้าย ปรับขึ้น ลง อ่าครบๆนะครับผม
อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะพับกระจกให้ดูนะที่ผมให้ดูว่าผมพับจากตรงกลาง
ครบ อ่าครับต่อ อ่า
นะก็พับได้ปกติครับผม
ครบ อ่ะโอเค
อ่ามาดูสภาพเบาะหนังกันนะครับผมนี่เบาะหนังฝั่งนี้ก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผม
อ่า
ลายของเส้นด้ายแบบไม่มีขาดนะอาจจะมีตรงปีกเบาะนิดนิดนึงเวลาแบบก้าวขึ้นลงก็อาจจะไปเบียดมันหน่อย
ก็มีรอยนิดหน่อย
ใช่แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะแล้วก็หนังตรงนี้สภาพสวยนะครับผม
นะครับ ใช่ ครับ
สภาพเส้นด้ายสวยงามนะตรงนี้ไม่มีขาดไม่มีฉีกนะครับผม
อ่า
อ่าดูกับพวกไฟฟ้าเลย
บอกไฟฟ้ากันเลยดีกว่าครับ
อ่ะเริ่มจากเดินหน้าครับ ถอยหลัง ยกเบาะขึ้น ลง ต่อที่พนักพิงนะครับ นี่ปรับไฟฟ้า เป็นไง
เนี่ยสมบูรณ์
ครบครับ
สมบูรณ์นะครับ
อ่า
มาต่อกันที่พวงมาลัยเลยนะครับผมนี่สภาพพวงมาลัยก็ถึงถือว่าสวยงามอยู่นะนี่โลโก้ Volvo สวยงามเลย
ฮะ
แล้วก็พวกปุ่ม multifunction เห็นไหมไม่มีลอกเลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวปรับเพลงให้ดูหน่อยแล้วกันนี่ นี่
เครื่องเสียงเขาได้นะ
ใช่คือเครื่องเสียงนี่
ยอมรับเลย
นี่เราเปิด เอฟ เอ็ม ด้วยนะ
คือผมต้องบอกว่า Volvo เนี่ยนี่ขนาดเจนนี้นะเจนที่ผมซื้อมาใหม่กว่านี้ที่ผมใช้อยู่เพิ่งซื้อมาที่ที่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
เครื่องเสียงก็ดีไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเลย
ก็หลังรัก
นะ
Volvo จนขายโฟกกอล์ฟอ่ะ
ใช่คืออันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเขาว่ามันมีเครื่องเสียงเนี่ยคือสองอัน
ครับ ใช่มีชุดนี้แล้วอันนี้
สองนะ แล้วก็อันเดิมก็ใช้ได้เมื่อกี้เราใช้สัญญาณจากอันเดิมนะ
ใช่ ใช่
อ่าอ่ะมาดูทางด้านเรือนไมล์กันบ้างเลย
นี่เรือนไมล์หน้าจอเขาเขาก็สภาพสวยๆเลย
ครับ
นี่นะครับติดครบนะครับผมแล้วก็เลขไมล์คันนี้นะวิ่งมาที่
อ่า
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบสอง กิโลแท้ๆนะครับผมไม่มีกรอไมล์แน่นอน
ร้านเราขายแต่ไมล์แท้ไม่มีการกรอไมล์นะครับคุณผู้ชมครับอ่า
ใช่แล้วก็นี่ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บนี่
ติดครบนะ
ติดครบนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ตรงอยู่ตรงนี้ผมไม่ได้หยิบให้ดู
อ่า
นี่มันเป็นโทรศัพท์ของเขานะ
เฮ้ยมีโทรศัพท์ด้วยเหรอ
ใช่ในยุคนั้นเนี่ยแต่ว่ามันก็อาจจะใช้ไม่ได้แล้วแหละแต่ก็มีไว้
แต่ก็มีไว้ให้ครบ
เท่ๆนี่แล้วก็กดลงไป
เท่จะดีกว่า โอ้โหเฟี้ยวว่ะ
นี่ สมบูรณ์เลย
นี่ผมอยู่มาตั้งนานผมยังไม่รู้เลยมันคือโทรศัพท์นะเนี่ย
<laughs> นี่กดลงมาอย่างนี้แล้วก็ฮัลโหล เก็บเข้าไป
อ๋อแน่นอน นะครับ อ่ะต่อด้วยด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับฝั่งประตูฝั่งคนนั่งหลังนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่ในสภาพที่สวยงามและดูดีอยู่นะครับ
ครับ
เห็นไหมแผงลำโพง
สภาพสวยเลย
ดูเธอสิ สวยไหมโอเค จัดไป
ระบบไฟฟ้าครับ
อ่า ลงครับนี่ลื่นๆเลย ขึ้นครับ เป็นไง สมบูรณ์นะครับ
อ่า
อ่ามาต่อกันที่
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น ฝั่งโน้น
อ๋อ ลืมทุกทีเลยรีบรีบ
อ่า อ่า
นี่นะครับก็แผงประตูฝั่งนี้สภาพสวยงามเช่นกันนะครับตรงนี้ไม่มีร่องนะทีมสีเงินนี่สวยๆเลยช่องลำโพงไม่มีแตกหักนะครับผม
อ่า
อ่าดูกระจกไฟฟ้านะครับผมลง ขึ้น ลื่นๆเลยครับผม
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าตาข่ายด้านหลังเนี่ยที่ไว้เก็บของเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะ
นี่มันไม่ใช่มีตะข่ายอย่างเดียวนะมีตรงนี้ชั้นด้วย
ใช่ไม่ขาดนะ
มันมีสองชั้นนะ
อ่าดูสิ
เก็บของได้สอง step นี่แล้วก็นี่
อ่า
ได้สอง step เลย
อ่ะต่อเลย
นี่ วางปุ๊บที่เสียบบุหรี่ตรงนี้
อ่า
อ่ะแล้วก็ตรงนี้ที่วางแก้วอยู่ตรงนี้
อ่า
เงี้ยครบมันละ
ของพวกนี้เวลาเปิดต้องเบามือหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาค่อนข้างจะเซนซิทีฟ
ใช่ ใช่ด้วยความที่ว่ารถยุโรปบางทีเขาจะมีจุดอ่อนเรื่องพลาสติกนิดนึง
นะครับ ใช่ แต่เนี้ยถือว่าเจ้าของเก่าเขารักษามาดีมาก
ใช่เพราะมันยังอยู่ให้เราเล่นได้
ทำไมถึงรักษาดีรู้ไหมเพราะเขาไม่ได้ใช้แน่นอน
ครับ ใช่แล้วก็รถสองมือด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดคันนี้มือเจ้าของน้อยด้วย
<laughs> ใช่ถูกต้องครับ อ่าดูต่อ
อ่าเอาเบาะก่อนแล้วกันนี่สภาพเบาะก็ถือว่าสวยงามนะนี่นะครับไม่มีขาดนะครับผมสภาพลายหนังสวยๆชัดๆเลย
อ่า อ่า
ตรงรองนั่งก็สวยงามนะครับ นี่ตัวเบาะกลางก็สภาพสวยนะนี่ฝั่งแล้วก็ฝั่งนั่งนี้ก็สวยงามนะครับตรงหัวหมอนตรงนี้นะ สวยๆเลย
อ่ะดูด้านหลัง แถว แถวนี้นี่ก็น่าจะเป็นลูกๆนั่งนะครับ
ใช่
ดูสิ เบาะเธอก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงาม
ใช่นี่ดึงออกมาให้ดูก่อน
แล้วนั่งยังไงนั่งยังไง โอ้โห
นี่ไง
ดึงออกอย่างนี้อ่ะ
ดึงออกงี้แล้วก็ดึงออกงี้
อ่า
นี่ที่วางของนี้ก็ยังอยู่นี่เปิดใช้ได้
เป็นเบาะแยกนะคุณผู้ชม ด้านหลัง
ใช่
เอาสิ
แล้วก็ตรงนี้เห็นนั่งอย่างนี้คือแบบบางทีแบบคนข้างหลังแบบเขาเริ่มตัวใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เลื่อนมันได้
อ่า อ่า
ผมก็เลื่อน มันก็เลื่อนได้นะ
ก็นั่งได้
ใช่
นะครับ ก็ประมาณว่ารถเจ็ดที่นั่งคันหนึ่ง
ใช่ครับผม
แต่เขาให้รูปร่างและลักษณะในการโป่ง
ใช่
และใช้งานได้หลากหลาย
ใช่
จะลุยก็ได้ จะใช้ทำงานในชีวิตประจำวันก็ได้
ใช่
และเราขับเนี่ยรู้สึกว่าทัศนวิสัยเนี่ยดีไม่ได้รู้สึกว่ารถเนี่ยมันใหญ่และเกะกะ
ใช่ครับผม ใช่
จัดเท่าไหร่ดี
ก็บอกแล้ว
ราคารอบที่แล้วอยู่เท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวป้ายราคาให้ดูเลย
อ่า
นี่ Volvo XC เก้าสิบ สองจุดเก้า T สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
รอบที่แล้วอยู่ สามแสนสี่หมื่นเก้า รอบนี้ดูเธอสิ ดูเธอสิ ลดไป สามหมื่น บาทครับ คุณผู้ชมครับ จัดไปเลย
ก็เหลือ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
และต้องเรียนกับคุณผู้ชมแบบตรงๆเลยเราจะได้ไม่เสียเวลากันทั้งสองฝ่ายต่ำกว่านี้ไม่ขายแล้วนะครับ
ครับผม ครับ ใช่
พร้อมจบราคานี้โทรมาและเข้ามาลองทดสอบขับรถได้เลย
ครับ
นะครับ
แล้วก็อันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะดาวเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
อ่า ก็คือหลังจากลดแล้วก็คือดาวหมื่นเก้า
ใช่เหลือหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทในในเงินดาว
ดาวโคตรถูกนะครับ
ใช่
โอ้อย่าให้รถดีๆหลุดลอยไปนะคุณผู้ชม เขาปล่อยล็อกดาวน์แล้วนะกำลังจะปล่อยล็อกดาวน์นะ
เหมาะกับการเอาไปเที่ยวอย่างมากเลยเนี่ย
ใช่
ขึ้นขึ้นเขาเรียกขึ้นเขาเข้าป่าสบาย
เฟี้ยว อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ